สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่กดติดตามในช่อง YouTube เตอร์ เด็กเลี้ยงวัวครับทำสวนทุเรียนทุนน้อยครับ วันนี้แดดดีแดดไม่โอครับไม่ใช่แดดดีแดดไม่โอครับอากาศดี เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูต้นยางพาราครับเพื่อนๆครับ ยางพาราอายุ4 ปีเพื่อนๆ ขนาดก็ประมาณโถ2 นิ้วครับบางต้นก็โต4หุ่นพอ PVC นะครับ ก็มีครับนี่ครับ ผมโกน ครับเลื้อยครับใจเลื้อยใจเลื้อยนี่ครับลายเลื้อยมือนี่ครับ เลื้อยไปที่ต้นที่ต้นนะครับแต่ก็ เก็บใบไว้กองเดียวไว้จุดครับ ปลูกเรียนกับเพื่อนๆไม่รู้กิดปิดกิดตู้กับ เราถ้าเสียดายได้กองอยู่ก็ไม่ได้ตั้มกับไม่ได้ดับนึ่งครับ นู้ผมโกนขึ้นมาที่อิฐครับตั้มที่ตามโรดยางครับเพราะว่าแม่นตั้มไม่โรดกับเศษทวน นู่ด้านหน้าคือต้นทุเรียนของผมครับที่ผมตายแค่เพื่อนๆดูครับ ครับปลูกโปรมครับกับยางครับ ก็วันนี้ก็แยกกันเลยครับเป็นลูกเป็นต้นเลยครับ แต่ยางนี้ผมนี่ครับยางอยู่กันนะตอนนี้เลยครับนี่ครับกำไม่รบที่ครับ อีก4 ปีไม่รู้จะตัดไม้อีก3 ปีไม่รู้จะตัดไม้ครับ ถึงต้นก็ตกพอตกก็ไม่ได้ตัดต้องจ้างเพื่อนตัดกันแล้ว นี่ครับยางตามรายครับผมนู่นกับกลางเบิร์นูกันนู่นกลางเบิร์นูผมตั้งไว้เลยครับเดี๋ยวก็เหลือออกหมดครับทำไปทีละนิดครับเดี๋ยวมา ถามว่าเสียดายไหมครับเสียดายครับถามว่าทุกดาไหมทุกดาครับ เมียดาอู้จีไปเลยครับ เมียว่าถ้ายางทุกยางเรียนกุบทุกแล้วเมียว่าไม่ต้องให้เข้าบ้านเลยยิกออกจากบ้านเลย นะครับ แต่ผมก็ตัดสินใจกับเผื่ออนาคตครับทำเผื่ออนาคตทำเผื่ออนาคตของครอบครัวนะครับวันข้างหน้า ถ้าเรียนราคาดีเพื่อนๆรู้ครับว่าตามรายครับผมว่านะว่าได้หลายบาทเลยครับเพื่อนๆครับ ป้าป้าบูก็มาตึงครับนู่นครับของผมนู่นตัวเต็งน้ำ ห่างน้ำครับป้าป้าบูก็ครับก็มาจากกวางนู่นครับ ครับผมว่าที่นี้มีความอุดมสมบูรณ์ครับนี่ช่วงนี้ฝนตกดินจุ่มครับเพื่อนๆน้ำไม่ต้องรดเลยครับ เพื่อนๆดูครับ ไม่รู้กี่ติดกี่ตู้กับเพื่อนๆลองเม้นมาดูครับสำหรับเพื่อนๆที่เคยโคนยางแล้วปลูกเรียนหรือเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่ โคนปาล์มแล้วปลูกเรียนครับคิดผมไม่รู้กี่ปิดกี่ตู้ครับ เพื่อที่จะเป็นแนวทางนะครับ นี่ครับผมกับปลูก ไปที่ตามต้นครับไปที่ตามเต้วครับผมปลูก7 คูณ 7ครับเพื่อนๆครับ7 คูณ 7ระหว่าง6 7ระหว่างต้น7ครับ อันนี้เต็งโรงรับน้ำปลาปลาปลูกก็ครับเพื่อนๆไล่ตลอดครับไล่ตั้งปี มีความอุดมสมบูรณ์ครับนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดู นี่รอยก้นตกครับน้ำบนนี้รอยก้นตก ครับ นี่ครับนั้นก็ไล่ตั้งปีเพื่อนๆไล่มาแถวนี้ครับแต่ชายโตปีหลากมาปั้นปั้นว่าเม็ดครับ นี่ครับโจปีกันนั้นตีหุ่นเละนี่ครับ นี่ครับอันนี้ผมเพิ่งล้มไปครับแล้วก็ผมจุดแล้วก็ผมปลูกไม้ครับ อันนี้เต้ของได้7 ต้นครับ แถวได้ 7 ต้น ประมาณ 7 ต้นครับ 7 คูณ 7 ครับ ผมเริ่มปลูกจาก ทำมาจากกลางนู้นครับ ทำมาทีละนิดทีนิดครับเพื่อนๆ ครับ ว่าไปกลับจากบ้านกับสวนก็ 80 โลแล้วครับ ขึ้นมาถึงก็ประมาณตี 11 ตี 10 ตรงนั้นครับ ทำสักพักก็ร้อนก็นั่งครับ ฝนตกก็หยบร่มโค่น นี่ครับ นี่ก็เพิ่งโค่นไปเมื่อวานครับ นี่ครับ นี่บางต้นมันก็ยิ้ม บางต้นมันก็นี่ครับ บางต้นมันก็ยังเล็กจังครับเพื่อนๆ ยังเล็ก ยังเท่าท่อ PVC 4 หุ่น 6 หุ่น ใหญ่สุดก็ผมว่าอยู่ประมาณท่อ PVC ประมาณ 2 นิ้วครึ่งครับ ไม่ใหญ่มากกว่านั้นเลยครับ นี่ครับ ที่ใหญ่ๆ ประมาณเท่านี้ครับ นี่ครับผมก็โค่นหมด ไม่รู้ผมมีคิดผิดคิดถูกครับเพื่อนๆ แต่ก็ทำไปแล้วไม่ดีทำพรือเพื่อนๆ คือเดินหน้าแล้วครับ ตอนนี้เดินหน้าแล้วไม่ถอยหลังเลยครับ เพราะ 4 ปีที่แล้วนี่ผมลังเลอยู่ว่าผมอีปลูกยางกับปลูกทุเรียนครับ ตอนนั้น 4 ปีที่แล้วนี่ครับ ผมก็แขวนว่าปลูกยาง 2 ไร่ ที่มันทั้งหมด 3 ไร่ครับ 2 ไร่ครึ่ง ปลูกยางไป 2 ไร่ครึ่งนะครับ เหลือนิดนึงนัวครับ เว้นให้ผมปลูกทุเรียน ได้ 30 กว่าต้น ที่แค่ที่ไปเลยครับ แต่ว่านู่นมันขึ้นสวยเป็นดอกเป็นลูกเป็นผลต้นน้ำมันปีครับ ตอนนี้เสียใจเลยครับ ไม่ที่ทำพรือ เพราะว่าถ้าว่าจุดนั้นเป็นลูกหมด เป็นลูกหมดต้น 20 30 ลูกครับ ผมว่ากลั้นเลยครับ เอามาเปรียบเทียบกับยาง ถ้าเราได้ตัดปีนึงไม่รู้ถึงไหมนี่ครับ ของผม 30,000 ปีนึง เพราะฝนก็ตก พอข้างๆ เป็นโรคเป็นยาดก็มันเล่นได้ ใบของผมร่วงหมดครับ ใบนี้เล่นหมด ถึงไม่รู้ผมมีคิดผิดคิดถูกเพื่อนๆ นี่ครับผมก็มาพูดให้เพื่อนๆ ได้รับชมนี่ครับ ว่าเพื่อที่เพื่อนๆ ที่เคยโค่นยางปลูกทุเรียน โค่นปาล์มปลูกทุเรียน ได้ผลผลิตแล้ว คุ้มทุนก็ได้เป็นแนวทาง ได้เป็นกำลังใจครับ ถ้าว่าเสียดายไหม เสียดายครับ นี่พออีโค่นนี่ตัดครับ ถอนหายใจเลยครับ แต่ว่าต้องใจดำ ต้องทำ ต้องก้มทำครับ พอเรากำหนดไว้แล้วครับ อนาคตข้างหน้าอายุไม่มากทีครับ เพราะว่าอีก 4 ปีข้างหน้าก็เราก็พอว่าเริ่ม 40 ปีต้นๆ ก็เรามีสวนทุเรียน 100 กว่าต้นครับ ครับผมว่าน่าเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงทางบ้านได้ครับผมว่า 100 กว่าต้นครับผมนับแล้ว ตอนนี้ที่เพิ่งปลูกใหม่กันอีนะครับ 20 เรือ ปลูกใหม่ 20 เรือ ตรงนี้ 20 เรือนะครับ ตรงนี้ตามแถวนี้ 20 เรือ ตรงนู้นตามแถวนู้นครับ ผมว่าเป็น 100 เรือเลยครับ ผมว่าน่าจะ 4 ปีข้างหน้ากันน่าจะเลี้ยงครอบครัวได้เพื่อนๆ ครับ ปลูกปาล์มก็มันลำบากแล้วเพื่อนๆ ต้องหารถทุก ต้องจ้างคนตัดแล้วครับ หลายเรื่องครับ ปลูกทุเรียนหวาครับ ตอนนี้ผมทำรอดครับ เพราะที่นู้นผมทำเองเพครับ ฉีดยา ถางป่า ถางหญ้า แต่งกิ่งเลยผมทำเองหมดครับ ครับ มีประสบการณ์แล้วครับ ว่าที่ผ่านมาทำพันพรือนะครับ วันนี้ก็ทำใจเพื่อนๆ ยางตอนนี้ก็ราคาดีครับ ผมยอมรับว่าราคาดีครับ แต่ว่า ผมแลแล้วว่ามัน เราไม่น่านายทุนนี่ครับ เขาขายไปในกระดาษแล้ว มากดราคาเราทุกปีครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ยางก็เพิ่งเปิดกรีด ราคามันก็ขึ้นอยู่เหมือนกันทุกปีครับ แต่พอตัดได้พร้อมกันนะ ผมกลัวว่ามันนี่ลงแล้วครับ 3 โล 100 เราก็พบมันมาแล้วครับยาง ถึงปาล์มครับ ตอนนี้ล้นตลาดแล้วครับ โรงงานไม่รับ นายทุนกดไม่รับนะครับ ลานเต็มนะครับ ไม่ตัดก็ตัด ไม่ตัดก็ร่วงหมดครับ 2-3 บาทก็จำใจต้องขายครับ 3 บาทเหลือๆ เนี่ยครับ มันเป็นปัญหา เรียนเราก็ไม่ใช่ว่ามันนี่ดีครับ แต่ว่ากันโลที่ 50 เลยครับ ผมว่ามันมาตรฐานว่านะ ต่อไปถ้าเหมือนว่ามันเหลือโลที่ 50 ก็มันยังแกนได้ แต่ผมว่าผมจำความได้ก็ 10 เหลือปีครับ ที่ได้ยินเขาแหลงว่าเรียนอีถูกอีถูกนี่ ผมเห็นว่าขึ้นไม่ลงทีครับ นี่ไม่รู้ว่าคิดผิดคิดถูกเพื่อนๆ นะ นี่ลงหมอนทองเลยครับ นู่นหมอนทอง นี่ก็หมอนทอง ถึงตรงนี้ผมกะว่า 20 ต้นนี้ผมจะปลูกมุดซังคิงครับ แล้วก็ 20 ข้างบนนู้นผมก็จะปลูกหนามดำครับ ถึงถัดไปนู้นผมก็จะปลูกพวงมณีไว้สัก 10 ต้น ราชานนท์สัก 10 ต้นครับ ประมาณนั้นเลยครับ คือ 20 ต้นหนึ่งก็เป็นพวงมณี 20 ต้นหนึ่งก็เป็นมุดซังคิง ประมาณนั้นเลยครับ นี่ครับ พอยาง 3 แถวมันได้ 21 ต้น 3 แถวนี้มันได้ 21 ต้น ประมาณนั้นเลยครับ ผมก็จะปลูกหลายๆ พันธุ์รวมกันไปครับ แต่ว่าจะเน้นหนักไปที่หมอนทองนะครับ ส่วนหนึ่งก็อยากกินกันนะครับ เพราะว่าเป็นคนชอบกินเรียนอยู่แล้ว ผมมีบุฟเฟ่ต์ที่ไหนผมไปกินทุกที่ครับ เหมือนบ้านเรามุดซังคิง ตามบ้านเราก็หนามดำในแบบนี้ผมว่าไม่ค่อยมากทีนะ เราขายเอาถูกๆ ก็ลูกที่ 500 ผมว่าขายได้ เพราะคนก็ต้องลองกินแลนะครับนะ ฝากเพื่อนๆ ช่วยเม้นเป็นแนวทางทีครับว่าผมคิดถูกคิดผิดครับเพื่อนๆ นี่ผมโค่นยางนี่เมียไม่รู้ทีกันนะครับ ว่าผมโค่นหมด รู้ว่าพ่อนุ่งนู่นโค่นปัดผมทีเลย ปัดอูแตกทีเลย แต่ว่าผมก็ไม่ได้ทำพรือครับ เพราะว่าผมก็อยากให้ครอบครัวสบายนะครับ วันข้างหน้าเรามีแบบนี้เราไม่ลำบากครับ ผมเชื่อไม่ลำบาก คนทำสวนเรียนนี่ไม่ลำบาก ฝากเพื่อนๆ เป็นแรงใจทีครับ ข้างล่างนู้นมีบ่อกันของผมครับ ขุดไว้แล้ว เดี๋ยวจะดับอิฐใหม่ครับ ถึงเอาน้ำใส่ครับ แต่บ้านผมที่นี่อากาศดีครับ ห้วยยอด จังหวัดตรัง บ้านผมอยู่ป่ายอมตรงนู้นครับ นี่ไร่ผมอยู่ห้วยยอด ผมขับรถมาไปกลับทีวัน 80 โลครับ มาได้ทุกวัน ผมไม่เหนื่อยครับ ผมรัก ผมชอบ แต่ว่าเนี่ยครับ พอเรานี่ครับ มาเจอปัญหาเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ครับ เรามันจะงักครับ ว่าคิดผิดคิดถูก แต่ผมสำหรับผมมัน ผมไม่ถอยครับ ผมไม่ถอย ผมทำเรื่อยเลยครับ เนี่ยผมให้พี่ก็ช่วยตัดหญ้าเลยครับ พอตัดเองไม่ไหวนี่ กำลังนี้ผมตัดเองเนี่ย ผมมันเหนื่อยครับ แมนไม่ทันนะครับ ผมกะว่าไอ้ปลูกเด็ดหน้าฝนนี้ครับ ถึงพอหน้าแล้งผมมีบ่อสำรองอะไรก็เป็นบ่อใหญ่นู้น ไว้ดูดน้ำขึ้นมาไว้บนถังครับ ตัวหนึ่งเป็นประปาภูเขามีครับ มีคลองครับ ไม่พรือตรงนี้คลองก็ห่างกัน 200 เมตร ผมเชื่อว่าผมไม่ขาดน้ำแน่นะครับ ที่ผมกล้าปลูกนี่ครับ นี่ครับ ฝากเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ทีนะครับ คลิปอาจจะยาวไปนิดนึง ฟังผมแหลงไม่มีสาระเลยครับ แต่ว่าแหลงมาจาก หัวใจครับผมคนยิงใจ <laughs> กาเนี้ยครับเดี๋ยวด้านนู้นเป็นลูกเลยครับปีนี้ก็ได้กินแต่ไม่ได้ใกล้ครับเพราะว่าปีแรกนี่เปื่อนกุ้งลูกล้านนี่เกี้ยนจือติดลูกเรียนอะไรหมดเลยครับ จองไว้หมดเลยครับไว้กินกันครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับไม่มีได้มาครับของผมครับ ทำสวนทุเรียนทุนน้อยครับทำไป เปอร์นี่ครับปุ๋ยบางที่ตือที่ต้องตามโลนี่ครับของผมบางรุดเลยครับที่ตามโลครับตือตึงโลมา วันนี้ได้แต้วได้ตามแต้วนี้วันนี้ได้ต้นนี้ครับจะรับกันมานานเลยครับพอถ้าซื้อมาทีเดียวมันหลายบาทผมไม่มีตังค์ เหมือนยาครับผมต้มตือที่กวดครับ แต่ว่าก็กวดนี้ว่างอีเม็ดก็กวดนู่นได้ตือมาก็มันก็ไล่ตัวยาครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับขอบคุณมากนะครับก็ กิดพิษกิดทุกเดี๋ยวเราก็มาดูกันเพื่อนๆครับที่ปีข้างหน้าครับ ไม่ตีตำปืนนะเพื่อนๆนะไปเกียร์ไปหน้าเลยก็ไม่ต้อยเลยครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ